ที่ไปคอนเสิร์ตในคืนนี้มีงาน meeting เท็น Years Anniversary ครับ ซึ่งตอนนี้ Anniversary ครับเมื่อ สิบสาม ตุลาที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ วันนี้ถือว่าได้รับการตอบรับอย่างดีจริงๆนะฮะ เอาจริงๆคุณผู้ชมนะ ซึ่งตอนนี้ครับ สิบแปด ตุลาที่ผ่านมา สาม สัปดาห์นะครับ ซึ่ง TWICE ได้จัดงาน meeting ครบรอบ สิบ ปีนะครับ ครบรอบก้าวสู่ปีที่สิบนะ สองพันยี่สิบห้า TWICE Fan Meeting เท็น Years Anniversary ครับ ซึ่ง เท็น Year Anniversary ขออภัย อาจจะอ่านถูกอ่านผิดก็ว่าอ่านภาษาไทยคำอ่านไทยก็น่าติดตามด้วยเนาะ เอาจริงๆภาคไทยอ่านก็น่าติดตามด้วยเนาะ เท็น Year Anniversary ครับ ซึ่งเป็นงาน meeting ของพวกเธอนะฮะ ที่สนามกีฬาฮานจองอารีนามหาวิทยาลัยโคเรีย ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความรักและความทรงจำแฟนๆที่ร่วมเดินทางกับพวกเธอมาตลอดทศวรรษ โดยบัตรรอบแฟนๆถูกจำหน่ายหมดเกลี้ยงครับไม่กี่วินาที ซึ่งตอนนี้ครับถ่ายทอดทางออนไลน์ทาง Beyond Live ได้ทั่วโลกได้เฉลิมฉลองไปด้วยกัน ก้าวสู่ปีที่ สิบ ของ TWICE ครับ บทบาทบนเวทีเดียวกันกับชาว ONCE นายอนจอนยองโมโมซานะจีฮโยมีนะดายอนแชยอนและจูหวี ได้เปิดตัวเวทีด้วย TWICE Song เปิดเพลงแนะนำตัวเวอร์ชันพิเศษ เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากแฟนๆ ก่อนที่จะต่อด้วยเพลงฮิตทางเส้นทาง เก้า ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ Talk the Talk ครับ Talk That Talk รวมไปถึง This Is For Strategy รวมไปถึง Like U R U R ครับ แล้วก็ Signal Signal นะครับ รวมไปถึง Not Not ที่แฟนๆ ทุกคนร้องตามทั้งหอนะครับ คุณผู้ชมครับ หลายคนก็ติดตามครับในช่วงความสำเร็จที่ซึ้งประทับใจมากสุดคือวิดีโอจำลองบทสัมภาษณ์จากรายการ Sixteen นะครับจาก Survivor ที่โพสต์พาแฟนๆย้อนกลับไปเริ่มจุดเริ่มต้นของวง ก่อนที่จะทั้ง เก้า สาวไลฟ์แคปซูลที่เปิดความทรงจำตั้งแต่วันแรกที่ฝึกซ้อมถ่ายทอดจากสมัยตั้งแต่เด็กฝึกหัดไปจนถึงสโลแกนและตั๋วคอนเสิร์ตที่แฟนๆเที่ยวส่งมาให้พร้อมกับขอบคุณครับว่าเป็นอย่างไร ขอบคุณที่เก็บช่วงเวลาก้าวสู่ปีที่ สิบ ของเราเอาไว้อย่างสวยงาม มาเดินทางต่อไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมครับก็น่าติดตามกันในเวทีนี้เสียงหัวเราะและความทรงจำแฟนมิทติ้งนี้ยังเต็มไปด้วยความสนุกจากช่วงเกมสุดฮาทั้งในเกมคำใบ้ในความเงียบนะครับ Relay Dance นะครับรวมถึงพูดด้วยท่าทางที่ ONCE ด้วยตั้งโจทย์เองทำให้เสียงหัวเราะดังไม่ขาดสายนะฮะก่อนที่ TWICE จะขอบคุณแฟนๆ ด้วยเพลง Light and Flow Depend on You Someone Like Me ขณะเดียวกันแฟนๆขอต้องขอก็ตอบแทนด้วยโปรเจกต์ครั้งนี้ ด้วยกระดาษเครื่องบินแห่งคำขอบคุณที่เขียนคำข้อความอย่างขอบคุณที่อยู่ในวัยเยาว์ของเรา และ TWICE คืออดีตปัจจุบันและอนาคตของเราอีกด้วยครับ คุณผู้ชมฮะได้รับความประทับใจได้ซาบซึ้งประทับใจหนึ่งทศวรรษนะครับก่อนที่จะก้าวสู่เป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วนะฮะซึ่งก้าวสู่เดินทางใหม่ของ เก้า ปีเก้าสาวตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา ได้เดินทางสู่เส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผลงานอุปสรรคต่างๆ สิ่งที่สำคัญก็คือกำลังใจครับ เป็นสิ่งที่บรรดาชาว ONCE ก็เล่าโดยตลอดหนึ่งทศวรรษแห่งความทรงจำสู่ก้าวใหม่ของ TWICE ในช่วงท้าย เก้า ปีที่ผ่านมานะครับ ตลอดเวลา เก้า ปีในนี้ แปด ปีที่ผ่านมา ร่วมฉลองก้าวสู่เป็นปีที่ สิบ นะครับ พร้อมกับขอบคุณแฟนๆ ด้วยน้ำเสียงอบอุ่นที่หลายคนครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เดินทางมาถึง สิบ ปี แต่เราทำได้เพราะ ONCE ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เราเรียนมัธยม จนวันนี้ที่เราเติบโตไปด้วยกัน ขอให้เราอยู่เคียงข้างกันตลอดไปด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยเพลง Meet Plus You ครับ ซึ่งเป็นเพลงขึ้นด้วยแฟนๆเฉพาะ ซึ่งกลายเป็นจุดจบที่สวยงามของแฟนมิตรครบรอบ สิบ ปีที่จุดเริ่มต้นของทศวรรษใน TWICE ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างทั่วโลกครับ ซึ่งแฟนๆคอนเสิร์ตนี้จะเริ่มวันนี้ครับมาเยือนแทกุวันนี้ครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะ หลังจากที่นะฮะการพิธีไว้อาลัยนะครับ เนื่องในสมพระเกียรติครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่สองรอบนะฮะปักหมุดเป็นที่ร้อยวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี แฟนชาววันล้นหลามครับตอนนี้เดี๋ยวคอยติดตามกันได้ในบรรดาชาววันครับ ก็ถือว่าตั๋วขายมาโอ้โหถือว่าได้รับมหาศาลดีด้วยครับ ซึ่งได้รับตอบรับจากแฟนๆทั่วโลกรวมไปถึงแฟนๆที่ความประทับใจอย่างสุดซึ้งนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ในตามทางวันก็ในติดตามอยู่ด้วยนะฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ขอบคุณด้วยจริงใจนะครับ ที่ได้รับการตอบรับและสุดท้ายที่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีอีกด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าตอบรับอย่างล้นหลามก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เธอด้วยนะครับ